แม่ฟื้นขึ้นมาคุยกับหนูก่อนได้ไหม แม่ หนูมีแม่แค่คนเดียวนะ แม่อย่าทิ้งหนูไปแบบนี้สิ แม่ตื่นขึ้นมาคุยกับหนูก่อนนะ แม่
โอ้โห ซีนนี้มิกเล่นโคตรดีเลยอ่ะ พี่ว่ายังไงก็ต้องเกิด ปัง ยังไงก็ปัง
แหม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งพี่
โอ้ยเชื่อพี่มิกพี่เนี่ยเป็นผู้จัดการดารามาเป็น10 ปี พี่มองเนี่ยยังไงก็ไม่พลาด เนี่ยเดี๋ยวพี่เช็คเทรนใน X เลยว่า มีใครพูดถึงฉากนี้บ้าง นี่เป็นไง คนพูดถึงอย่างเยอะคอมเมนต์บานเตอะเลยเนี่ยมิก
จริงเหรอพี่ ไหนขอดูหน่อยสิ
เอ้ยนี่ เอ้ยเดี๋ยว สายเข้า ครับสวัสดีครับ อ๋อใช่ครับผมไบร์ทผู้จัดการมิกเองครับ ครับ วันนี้เลยเหรอครับ อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะพี่
คุณปอผู้จัดการบริษัท TL อยากได้เราไปเล่นโฆษณานี่ดูท่าจะรีบด้วยเนี่ยให้เข้าไปคุยเย็นนี้เลย
จริงเหรอพี่
เอ้ยจริง รับทรัพย์มหาศาล
ผมว่าไอ้โทนสีเนี่ยผมว่าผมจะเอาเป็นสีแบบสีครีม
สีครีมเหรอ เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเชิญนั่ง
ขอบคุณครับ
นี่คุณมิกสินะครับตัวจริงนี่สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมปอครับส่วนนี่คือคุณตีเป็น director ที่จะมา กำกับนะครับ
สวัสดีครับคุณตี
สวัสดีค่ะ
ผมเห็นที่คุณมิกเล่นซีนล่ำลากับแม่แล้วนะครับผมรู้สึกว่า ประทับใจมากๆเลย ผมเลยอยากให้มาเล่น ad โฆษณาของทางบริษัทเรานะครับส่วนเรื่องรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณตีเขาจะเป็นคนอธิบาย
ครับ ผมก็ขออธิบายแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ location ที่เราจะใช้ถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่า ไม่ว่าแม่คุณมิกจะทำอะไร คุณมิกก็ต้องแย่งทำให้หมดเลยครับ เพราะว่าคุณมิกไม่อยากให้คุณแม่เหนื่อย และเดี๋ยวในตอนสุดท้ายของเรื่องเนี่ย คุณมิกจะต้องเอาพวงมาลัยไปให้แม่ คนดูน้ำตาแตกแน่นอนครับ
แล้วออนที่ไหนบ้างครับ
ทีวีทุก channel ครับ
โอ้ <laughs> คุณปอครับ <coughs> งั้นผมขออนุญาตถามเรื่องค่าตัวหน่อยนะครับ
เรื่องนั้นก็ ราวๆ7 หลักครับ
แล้วจะเอาใครมาเป็นแม่ของมิกเหรอคะ
อ๋อสำหรับเรื่องนั้นเนี่ยผมก็คุยกับคุณปอไว้คร่าวๆแล้วนะครับ คือตัวโฆษณาเนี้ยผมกะว่า จะเอาให้คนดูน้ำตาไหลให้ได้ ต้องการความสมจริงมาสุดๆ ก็เลยคิดไว้ว่า อยากได้แม่คุณมิกมาเล่นเองนะครับ
แม่จริงๆของมิกเหรอคะ
Yes ใช่ครับ
ทำไมเหรอครับ คุณมิกติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าไม่มีครับคือ พวกเราแค่ดีใจนะครับที่มิกกับแม่จะได้มาร่วมงานกันครับ
ครับ งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว คุณติมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ
ไม่มีแล้วครับ
โอเค งั้นก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวพวกคุณสองคนเนี่ยรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวผมไปตามเลขามาคุยเรื่องสัญญาอะไรต่าง
ครับ
ๆ ไปครับคุณติ ไปครับ
ครับ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะ
แต่ฉันไม่อยากให้ใครเห็นสภาพแม่ฉันเลยอะ เราไปจ้างคนมาปลอมเป็นแม่ได้ไหมพี่
ไม่ได้หรอกมิก นี่ถ้าคนอื่นรู้หรือความแตกขึ้นมานะ ไม่ใช่แค่เธอที่ซวย ฉันเนี่ยก็จะซวยไปด้วย
แต่
ไม่ต้องแต่ ยังไงก็ต้องเอาแม่ตัวจริงมาเล่น ไปคุยกับแม่ซะไป
ก็ได้
ไม่ใช่
ข้าวมาแล้วจ้าป้า นี่ค่ะป้า
ป้ารบกวนหนูตลอดเลย
ไม่รบกวนหรอกค่ะแค่ไปซื้อข้าวเองป้า
นั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วนี่พี่มิกไม่มาหาป้าเลยเหรอ
ไม่มาต้องหลายเดือนแล้วล่ะ สงสัยงานจะยุ่ง
โอ้ยนี่ป้าไม่ต้องแก้ตัวแทนเลยนะฉันเห็นตอนว่างๆก็ไม่เห็นมาหาป้าสักทีเลยพี่มิกนี่แย่จริงๆเลย
สวัสดีแม่
พูดถึงก็มาเลยตายยากจริงๆงั้นฉันไปก่อนนะป้า
กินข้าวมาหรือยังอะ มากินข้าวกับแม่มะนี่มีข้าวเยอะแยะเลย
ไม่เป็นไรอ่ะแม่ เดี๋ยวฉันมาคุยธุระเสร็จก็กลับแล้ว
สรุปไม่ได้มาเยี่ยม มาขอความช่วยเหลือ
แม่เลิกบ่นได้แล้วนะ เรื่องนี้มันสำคัญจริงๆนะแม่ คือ มีลูกค้าเขาอยากให้แม่ไปเล่นโฆษณากับฉันอะ
ไม่ไป
แม่ ค่าตัวมัน7 หลักเลยนะ แม่ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ นะ
ไม่เอา
เอางี้แม่ ถ้าแม่ยอมเล่นอะนะ ต่อไปฉันจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆเลยดีไหม ไม่สิฉันจะมาเยี่ยมแม่ทุกอาทิตย์เลย
แกพูดจริงหรือเปล่า
จริงสิแม่ นะแม่นะ
แกไม่โกหกฉันนะ ครั้งที่แล้วก็บอกว่าจะพาไปหาหมอ พอถึงเวลาก็ไม่พาไป
คราวนี้ฉันสัญญาจริงๆแม่ฉันไม่โกหกแม่แน่นอน
ก็ได้
โอเคแม่งั้นตกลงตามนี้นะเดี๋ยววันออกกองเจอกัน แล้ว นี่ แม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่บ้างปะเนี่ย
ก็มีแต่ชุดแบบนี้แหละ
โอเคไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวฉันซื้อให้แล้วกัน เดี๋ยวใกล้วันออกกองเดี๋ยวฉันโทรมาย้ำอีกทีนะแม่อย่าลืมนะ ตามนี้นะแม่ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวมิกกับแม่นั่งรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าช่างแต่งหน้าพร้อมยัง
นั่นสิแม่ นี่แม่ถ้ามีใครมาถามอะไรเนี่ยแม่ไม่ต้องตอบให้มาถามฉันแทนเข้าใจไหม
เข้าใจ
คุณตีครับวันนี้งานสำคัญอย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับ
ปอ don't worry ครับ ไว้ใจผมได้
แม่คะ หิวอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูไปหามาให้ทาน
สองคนนี้นี่น่ารักจังเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ้าวคุณตีคุณปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แม่มิกเองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ผมปอนะครับเป็นเจ้าของโปรเจกต์ครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนผมตีนะครับเป็นผู้กำกับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทีมงานมา brief ว่าคุณแม่กับคุณมิกต้องทำอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
ไปช่างแต่งหน้าพร้อมแล้วครับไปแต่งหน้ากันดีกว่า
ไปสิแม่ นี่ค่ะแม่
จ้ะ
หนูรักแม่นะคะ
พวกคุณ เล่นได้ดีมาก ทุกคนเลิกกองครับ
โอ้
พาไปเลี้ยง
ย
สุดยอดนะ
สุดยอดครับโอ้โห คุณปอครับผมว่าโฆษณาเนี้ยต้องดังมากแน่ๆเลยครับ
ผมไม่คิดแบบนั้นครับ วันนี้เนี่ยคุณมิกกับแม่คุณมิกเล่นได้ดีมากเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ แต่ถ้ามีงานเนี่ยคุณปอสามารถเรียกใช้ผมกับมิกได้เสมอเลยนะครับ
คุณไบร์ทไม่ต้องห่วงเลยครับ ยังไงผมเลี้ยงแน่ แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือ ตอนนี้เนี่ยคุณมิกน่าจะดังแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลาว่างให้ผมหรือเปล่าเนี่ยสิ
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะคุณปอไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับคุณปอเนี่ยได้เสมอครับผม <laughs> งั้น ผมขอตัวไปดูแลน้องมิกก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณตีขอบคุณครับครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านเดิมครับนิดหน่อยนิดหน่อย สั่ง
ได้ครับคุณตี
เป็นไงบ้างครับคุณแม่เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยจ้ะ
เมื่อกี้ฉันเล่นเป็นไงบ้าง ดีปะ
โอ้ยดีมากนี่ถ้าโฆษณาตัวนี้ออกไปนะ เตรียมตัวเป็นซุปตาได้เลย งั้นเดี๋ยวพี่เก็บของก่อน
นี่ เดี๋ยวแม่กลับเองนะ
แล้วแกไม่ไปส่งแม่หน่อยเหรอ
ฉันมีนัดทานข้าวตอนเย็น
แกก็ไปส่งแม่ก่อนสิ
ไม่ได้หรอกแม่ ฉันต้องกลับห้องไปแต่งหน้าทำผมอีก ถ้าฉันไปส่งแม่เนี่ย ฉันก็ไปสายพอดีสิ
แล้วแม่จะกลับยังไงอ่ะ
รถเยอะแยะแม่ นี่เงินค่ารถ เอาไปสิ นี่ เดี๋ยวแม่นั่งรถออกไปกับฉันก่อนนะ แล้วค่อยลงหน้าปากซอย เข้าใจไหม ไป ไป
เอ๊ะ นั่นแม่คุณมิกเนี่ย ทำไมถึงไปยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ คุณแม่มิกครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ แล้ว คุณมิกไปไหนแล้วครับ
คือ
เออ เดี๋ยวผมไปส่งดีกว่านะครับ นะครับ นี่คุณมิกเขาไปไหนครับเนี่ย คุณป้าไหวหรือเปล่าครับ คุณป้าค่อยๆเดินครับ
คุณป้า
หลังไหนครับเนี่ย
คุณป้าเป็นอะไรคะเนี่ย
คุณ
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนค่ะ
อ๋อหลังนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณป้าเป็นไงมาไงคะเนี่ยทำไมมาอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย
อ๋อ พอดีผมเห็นคุณป้าเขาเดิน แล้วก็เป็นลมอะครับก็เลยช่วยเอาไว้แล้วก็พามานี่แหละครับ แล้วนี่คือ บ้านของคุณมิกเขาเหรอครับ
เปล่าพี่มิกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก
ไม่ได้อยู่นี่ หมายความว่าไงครับ
ก็จะหมายความว่ายังไงล่ะก็หมายความว่าพี่มิกเขาไม่ได้อยู่นี่ไงจะเข้าใจอะไรยาก
แล้ว คุณเป็นอะไรกับคุณมิกเขาครับ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นถ้างั้นทำไมถึงเรียกแม่คุณมิกว่าคุณป้าล่ะครับ
ก็ฉันเป็นเพื่อนบ้าน ป้าเชอรี่อายุมากกว่าแม่ฉันก็ต้องเรียกป้าถูกแล้ว แล้วนี่ทำไมพี่มิกไม่มาส่งป้า ฮึ ตอนอยากใช้งานนะก็พูดดีดีแต่พอใช้งานเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นแบบเดิมอ่ะ
คุณพูดถึงใครครับ
ก็พี่มิกนะสิ พี่มิกอ่ะเขาไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม่ตัวเองเลยเพิ่งกลับมาก็ตอนที่เอาป้าเชอรี่ไปเล่นโฆษณานี่แหละ
อ๋อ งั้นคุณป้าก็อยู่คนเดียวตลอดเลยเหรอครับ
ก็
ฉันตอบเลยว่าใช่ พี่มิกอะตั้งแต่เข้าวงการก็ไม่มาเยี่ยมแม่ตัวเองเลย เหตุผลเพราะว่า กลัวคนรู้ว่าแม่ตัวเองจนอะ
นี่นี่เอง แล้วใครเป็นคนดูแลคุณป้าเหรอครับ
ก็แม่หนูนี่แหละคอยหาข้าวหาน้ำให้กิน บางทีอ่ะก็พาไปหาหมอด้วย
พูดถึงหมอแล้วก็ คุณป้ายังไม่กินยาเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอายาให้ก่อนนะคะ
ฮัลโหลคุณตี ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยแล้วแหละ
ครับ ละครสองเรื่องเหรอครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คคิวของน้องมิกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับสวัสดีครับ <laughs> แหมเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะมีแต่ผู้จัดอยากได้ตัวไปเล่นละคร
ก็ให้ดังหน่อยเหอะ เหนื่อยแทบตายกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย
เป็นไง พี่บอกแล้วว่าพี่มองไม่พลาด เอ๊ะแต่นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยโฆษณาวันแม่เธอน่าจะออกแล้วนะ
ไหนดูหน่อยสิ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โทรถามคุณปอเดี๋ยวนี้เลย ทำไมทำแบบนี้
สวัสดีครับคุณปอ นี่เกิดอะไรขึ้นครับทำไม นางเอกในโฆษณาไม่ใช่น้องมิกล่ะครับ อะไรนะครับ อ๋ออ๋อครับ ครับครับครับผมเข้าใจครับครับสวัสดีครับ
คุณปอว่ายังไงบ้างอะ
เขารู้เรื่องหมดแล้ว
เรื่องอะไร
ก็เรื่องเธอกับแม่ไงคุณปอเขาเลยยกเลิกสัญญาเนี่ย
จะบ้าเหรออยู่ดีๆมายกเลิกสัญญาแบบนี้ได้ไง เราไปฟ้องเขาดีไหมพี่
ฟ้องกับผีสิมิก ในใบสัญญาเขาก็ระบุชัดเจนนะว่าถ้าพรีเซนเตอร์ทำให้ชื่อเสียงแบรนด์เสียหายเนี่ย ทางเจ้าของแบรนด์เขาสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย นี่ถ้าบุคคลทั่วไปเขารู้เรื่องเธอกับแม่นะไม่ใช่แค่เธอที่ซวยนะ คุณปอเขาก็จะซวยไปด้วย
แล้วคุณปอเขารู้เรื่องนี้ได้ไง
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน
ฉันรู้ละ
น้ำแกงหอมหอมประทับใจมากเลยนานๆจะได้กินของอร่อยฮะ
ร้อน
แม่ นี่แม่ไปบอกคุณปอเหรอว่าฉันไม่ได้อยู่กับแม่
แม่ไม่ได้บอกนะ
ถ้าแม่ไม่ได้บอกแล้วคุณปอเขาจะรู้ได้ไง
ๆฉันเป็นคนบอกเองแหละ
อ๋อ แกนี่เอง นี่แกอยากได้งานฉันจนตัวสั่นรีบแจ้งไปฟ้องเขาเลยเหรอ
ฉันไม่ได้ฟ้องเขานะคุณปอเขาบังเอิญมาที่บ้านน่ะฉันก็แค่เล่าให้เขาฟังเฉยๆอะ
แม่แล้วทำไมแม่ไม่แก้ตัวให้ลูกเป็นแม่ภาษาอะไรฮะ ถึงให้คนอื่นมายืนว่าลูกอยู่ได้
นี่พี่มิกฉันว่าพี่พูดเกินไปนะ
ฉันพูดเกินไปตรงไหนฉันพูดความจริงต่างหาก พวกเธอรู้ไหมว่าฉันสูญเงินไปเท่าไหร่
ฉันว่าพี่เอาเวลาที่จะมาดูถูกคนอื่นเนี่ยมาดูแลป้าเชอรี่ดีกว่าไหมพี่รู้ไหมว่าตอนที่พี่มาหาเนี่ยป้าเขาดีใจขนาดไหน แล้วดูสิ่งที่พี่ทำสิ ไปกันเถอะป้า
นี่จะไปไหนกันเนี่ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ใครโทรมาตอนนี้วะ ฮัลโหลค่ะพี่ไบร์ท
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันทำอะไรคะ
ก็ที่เธอยืนด่าแม่เธออยู่ไง มิกมีคนไลฟ์สดนะคนดูเป็นหมื่นเลย หัวหน้าสั่งให้ฉันพักงานเธอไม่มีกำหนดด้วย
อ้าว แล้วงานละครกับงานโฆษณาฉันล่ะ
โดนยกเลิกหมดแล้ว
ทำยังไงดีอะ พี่ไบร์ทช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอแบบบอกว่าฉันขาดสติหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้ก็ได้ที่พวกดารามันชอบอ้างกันน่ะ
จะให้ช่วยอะไร ฉันเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย หัวหน้าด่าฉันว่าจะดูแลเธอยังไงทำไมถึงปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แค่นี้ก่อนนะฉันต้องไปแก้ตัวกับพวกผู้จัดอีก
เดี๋ยวก่อนสิพี่ไบร์ท ฮัลโหลพี่ไบร์ท โอ๊ย แล้วทีนี้จะทำยังไงดีเนี่ย
เป็นอะไรอะมิก ทำไมไม่เข้าบ้าน มิก มิก ฮะ ใครทำอะไรลูกใครทำอะไรลูกฮะ ลูกเป็นอะไร
แม่ ชีวิตหนูพังหมดแล้วแม่
ไม่เป็นไรนะ พังก็เริ่มใหม่ได้
แม่ไม่โกรธหนูเหรอ
แม่จะโกรธลูกเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ทุกเรื่องเลยที่หนูทำกับแม่
ไม่มีแม่ที่ไหนโกรธลูกหรอก
แม่ หนูขอโทษแม่ทุกอย่างเลยนะที่ผ่านมาที่หนูทำกับแม่ไม่ดีอ่ะ
ไม่ต้องขอโทษ แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย
ขอบคุณนะแม่
หืม
ไดน่า
คะ
พี่ขอโทษนะ
เปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นมาหาป้าเชอรี่บ่อยๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะว่าพี่จะย้ายมาอยู่กับแม่เลย จะได้ไม่ต้องมาเยี่ยมแม่บ่อยๆ
ดีเลยค่ะพี่มิก
ไปเราเข้าบ้านเถอะลูก
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ